ลุงรู้จักสามล้อคนนี้ไหม
อ๋อรู้ชื่อรองครับ
ใช
โอ้
่
ยจริงเหรอ
แกไปไหนแล้ว
ก็ไม่รู้ว่าเขาไปไหนไม่รู้ครับ
อ้าว
อ้าว
ไม่เห็นนะไม่เห็นนานแล้วมันเคยไปกินแก้วอินเตอร์โฟอยู่มาก่อนตอนคืนนะ
โอเค งั้นแสดงว่าเคยปั่นสามล้อด้วยกันสิบยี่สิบปีที่แล้ว แต่ปัจจุบันน่ะ เขาก็ยังอยู่ที่พิษณุโลกใช่ไหมนานแค่ไหน
ยังอยู่ครับยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ครับ
พี่รู้ได้ไงว่าเขา
ยืนยันได้ไหมเออ
ยังอยู่ครับยังอยู่ครับผมเจอเรื่อยนานๆจะเจอเดี๋ยวนี้ไม่ค่อย
ยังอยู่
เมื่อไหร่เจอล่าสุดเมื่อไหร่
เจอบ่อย
เออล่าสุดเมื่อไหร่
โอ้โหนานแล้วหลายเดือนแล้วเจอหลายเดือนแล้วแล้วไม่เห็นอีกเลย
เป็นเดือนงั้นแสดงว่ายังอยู่ที่นี่เหรอ
ยังอยู่ครับต้องอยู่ครับแกไปก่อน
เขาขับอะไรนะ
ขับรถแดงเครื่องอ่ะ
ตอน
สามล้อแดง
เก่าเก่า
ตอนนี้
เครื่องแล้วตอนตอนนี้ยังมีอยู่ไหม
เก่า ยังมีน่าจะมี
อยู่ที่อยู่ที่ไหนอะ
โอ้นนสถานีแถวสถานี
พาไปหน่อยได้ไหม
สถานีอะไร
สถานีรถไฟ
อ่า
สถานีรถไฟ
พาไปหน่อยได้ไหม
น้ำเสียงการยืนยันที่หนักแน่นของคุณลุงโชเฟอร์สามล้อท่านนี้ทำให้ทีมงานเบาใจไปได้เยอะเลยทีเดียวครับแม้ว่าเราจะยังไม่ได้พิกัดที่ชัดเจนของพ่อลองมีลานแต่อย่างน้อยการตัดสินใจจากโจทย์กว้างระดับจังหวัดก็ตีวงแคบเข้ามาได้มากเลยทีเดียวล่ะ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีมาแล้วที่พ่อลองมีลานเลิกทำอาชีพโชเฟอร์สามล้อ แต่ก็มีข่าวแว่วเข้าหูเพื่อนคนนี้อยู่บ้างว่าหลังจากเลิกปั่นสามล้อพ่อลองก็ไปขับสามล้อแดงส่งของอีกทีหนึ่ง เป้าหมายตอนนี้ถูกขยับไปที่ตลาดพิษณุโลกร่วมใจครับนั่นเป็นคิวสามล้อแดงณปัจจุบันการไปที่นั่นของทีมงานหวังว่าจะได้ข้อมูลของพ่อลองมีลานบ้างนะครับ เรานั่งสามล้อไปถึงตลาดพิษณุโลกร่วมใจทีมงานจึงได้เจอกับพี่ตี้ครับ
สวัสดีครับ
ไอ้นี่คือเรียกสามล้อเครื่องใช่ไหม
สามล้อแดง อ๋อ
โอเค
พอดีเต้ยจะมาตามหาคนที่เขาพลัดพรากจากกัน แล้วน้องชายเขาจะตามหาพี่ชายข้อมูลได้มาว่านะล่าสุดเนี่ยเขาขับเคยขับสามล้อแดงเนี่ย แบบเนี้ย เมื่อ ไม่แน่ใจช่วงเวลา ใครที่ขับสามล้อแดงแบบนี้บ้างพี่สมัยนี้ตอนนี้ยังมีเยอะอยู่ไหม
เยอะพี่ป้ายผมก็สามสิบกว่าคันน่ะ
หรอ
แล้วก็ป้ายสามอีกยี่สิบกว่าคัน ป้ายหน้าตรงหัวอาคารนั้นประมาณหกคัน
หลังจากเล่าวัตถุประสงค์ของภารกิจให้พี่ตี้ฟังเขาจึงอาสานำทีมงานควานหาลองมีลานในย่านที่เขาพอจะรู้จักในฐานะเจ้าถิ่นครับ
ลุงลอง
ใช่ลุงลองมีลาน
ทำไมไม่รู้อ่ะ
คือน้องชายเขาตามหาพี่ชายเขาพลัดพรากกัน
ไม่เคยเห็นนะขี่สามล้อเครื่องที่นี่ไม่มีอ่ะ
รู้จักไหมครับ
แต่มันก็เคยเห็นนะแต่ว่าแต่ไม่รู้แล้วว่าบ้านเขาอยู่ยังไงอะไรไงเพราะว่ามันมีหลายรองนะ
โอ้ไม่ใช่นะ
อ๋อไม่ใช่ คนละคน
โอเคไม่เป็นไร
ขอบคุณนะครับ เนี่ยเบาะแสล่าสุดเนี่ยเขาขับสามล้อแดง ลองมีลาน
ถ้าลองมันลองคนละคนละลองเลยล่ะ
ลองเขาชื่อลอง
โอ้ตอนนี้ไม่ได้มาขี่แล้วนี่
เขาเคยแม่เคยรู้จักไหม
เคยเห็นเคยรู้จัก
เขาชื่อ
ตอนนี้เขาไม่ได้มาขี่แล้วเนี่ย
เขาไปไหนแล้วอ่ะ
ไม่รู้อ่ะมันหายไปตั้งนานแล้วคนเนี้ยเขามาขี่สำล้อเรื่อยเนาะ
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจ ข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคง ได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า